สวัสดีครับท่านสมาชิกวีเลฟิเจน วันนี้วันที่ห้าพฤษภา สองห้าหกสาม ครับ วันนี้นกคุณเสียแล้วก็เอกบ้านแหลม ครับ กง เสียเคียงเพชรบุรีก็เอานกมาเปิดทางครั้งที่สอง วันนี้อากาศแจ่มเลยนะครับ แจ่มมาก ก็ซ้อมกันไปไม่รู้จะได้แข่ง วันไหนได้แข่งหรือเปล่าได้แข่งวันไหน นี่ยังไม่รู้ นะครับ ตอนนี้เวลาอะไรแล้วเอกดูนาฬิกาดิ
หกโมงสามแปด
หกโมงสามแปดเยอะ
แดดเหมือนแปดโมง
เออแดดแรงใช้ได้ ครับ ก็มาปล่อยตรงไอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะแต่โล่งมากเลย ดูให้สมาชิกได้ชมวิวทิวทัศน์ก่อนนะครับก่อนปล่อย สวยงาม เขาสร้างโรงงานเป็นซอยสร้างโรงงานแต่เราขับเลยเข้ามาในซอยทะลุเข้ามานะครับ สวยงาม เดี๋ยวจะให้สมาชิกได้ชม นกออกจากเข่งนะครับ เดี๋ยวประมาณสี่ห้าเดี๋ยวปล่อยได้เลยนะ
ครับ
เอาสี่ห้าแหละ สี่ห้านาที หกโมงสี่ห้าใช่ไหม เพราะแดดมันแรงอันนี้ใช้ได้แดดสวยงาม เออแล้วก็มีอีกตัวนะ
นั่นนะไม่ไม่มีหลังหรอกมันหลอกมันมีหลังอยู่ที่อื่นมันหลอกเรา
เหรอ
มันหลอกเราเดี๋ยวให้เราวิ่งไปดูไม่มีหลังมันมีหลังอุบอยู่ที่อื่น นะมันสีเทาแต่ดำขาวๆว่าตีนเทียนเขาเรียกตีน
ครับที่นี่ธรรมชาติ
กระแตแตกแวด
ธรรมชาติยังดีอยู่นะครับ มีนกในธรรมชาติเยอะแยะ ครับ ก็เห็นธรรมชาติแล้วนกคุณเสีย อดที่จะเอาไปฝากท่านสมาชิกไม่ได้นะครับธรรมชาติ ธรรมชาติดีมากๆ
ถ่ายไข่ให้ดูดิสองลูก
อืม มีนกมีนกเอ้นกตีนเทียนใช่ไหม
ใช่ใช่
มันหลอกมันไข่ตามพื้นดินเนี่ยหลายคู่เลยนะ
ใช่เยอะเยอะ
อ่า ครับให้ดูหน้าตานักบินของกรงเคียงเพชรบุรี
แน่น
แน่นไปหน่อย
แน่น
กรงนี้ทำไว้แค่ ชั้นละเก้าสิบนี่ชั้นละเป็นร้อยแล้วมั้ง
เก้าสิบเจ็ดตัว
อ่า ทำไว้เดิมทีเท่าไหร่วะทำไว้ร้อยหกสิบตัวชั้นละแปดสิบแปดสิบถือว่าแน่นและแปดสิบแปดสิบห้า
อืมเนี่ยไป
ครับ ครับเห็นไหมครับ ฝึกตอนนี้ฝึกให้กินน้ำ ปีนี้เอกเอาแชมป์แน่เว้ย
แชมป์เอาติดติดอันดับก็พอ
ครับสมาชิกท่านใดที่จะเข้ากลุ่ม We Love Pigeon ก็ add มาที่ เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า สอง สี่ เก้า ห้า นะครับ ท่านใดที่จะเข้ากลุ่ม New We Love Pigeon ในกลุ่มก็จะมีสาระดีๆให้สมาชิกได้ชมนะครับ วันนี้อากาศภาษานกเขาเรียกว่าอากาศสวยงาม นะครับ อากาศสวย ได้ได้ยังเวลา เท่าไหร่นะ
สองละ
อ่าสี่สองเตรียมละเตรียมละครับ ก็เดี๋ยว อ่า ชั้นบนเราจะปล่อยให้สมาชิกได้ชม เอาเอาล่างไปหรือบนไป
บนไปก่อนนะ
ล่างนี่เหรอวะ
ฮะ
หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
ครับ ออกไปแล้วครับ สมาชิกได้ชมว่าฝูงนกบินยังไง แต่วันนี้น่าจะเจาะเข้าดีเนี่ยน่าจะไปตรงนี้นะบ้านเราใช่ไหม
ใช่ใช่ถนนสองเลนนะ
เห็นไหมครับ
โอ้ยตรงนี้มุมมุมสวยมากนะ มองเห็นนกฝูงใหญ่
มองกว้างดีตรงนี้โล่ง นกปลอดภัย
เมื่อวานยังเสียวๆนะ
อืม
เมื่อวานมันต่ำ โยกออก
ครับก็ยังเหลือในรถเดี๋ยวจะถ่าย slow motion ให้สมาชิกได้ชมอีก อีกทีหนึ่งนะครับ ใจเย็นๆวันนี้อากาศดีได้ภาพเด็ดแน่ๆนะครับ เจาะเข้าเลยไม่มีวนเลย
หายไปแล้ว
ไปแล้วใช่ไหม
เข้าถนนออกไปนู่นแล้ว
อากาศแต่ละวันไม่เหมือนกันเมื่อวานนี้โอ้โห ฝนด้วยอะไรด้วยก็ไม่กล้าไปเนี่ยวันนี้ซ้อม ท่าจีนยังไหวเลย อากาศอย่างเงี้ย นกมันไม่กลัวหรอกระยะ มันกลัวสภาพอากาศ ถ้าอากาศไม่ดีนกมันเจาะไม่เข้า แล้วเราเวลามันเจาะผิดเนี่ยออกผิดร่องเนี่ยไปเลยไปไกลเลย ครับ ครับสมาชิกได้ชมวิวกันต่อเลย วิวสวยๆนะครับ หาดูยากในกรุงเทพตอนนี้หาดูยากวิวสวยๆแบบนี้ ครับก็อย่าลืมนะครับสมาชิกท่านใดจะเข้ากลุ่ม We Love Pigeon โทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า สอง สี่ เก้า ห้า นะครับ เข้ามาส่วนตัวก่อนแล้วเดี๋ยวจะเชิญเข้ากลุ่มนะครับ ทวนอีกทีนะครับ เบอร์ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า สอง สี่ เก้า ห้า
เออปล่อยไปแล้วฝูงนึง
ไอ ดี ไลน์นกคุณเสียนะครับ
เออไม่เป็นไรหรอกขึ้นเธอขึ้นไปเธอขึ้นไปพอถ้ามีนกมาลงเธอโทรมายอดมาไม่ต้องนั่นอ่ะเดี๋ยวฉันตัดทิ้งฉันจะดูเวลาอย่างเดียวว่านกถึงไหนแค่นั้นแหละลงไม่ลงช่างมัน เออผ่านผ่านผ่านผมเองผ่านผมเอง ผ่านเพราะนกนี่เลยวันนี้เลยเลยที่เก่าตัวนี้สิบกิโล
เขาเตรียมจะสร้างอะไรกันไม่รู้เดี๋ยวอีกหน่อยสร้างสร้างเขาคงเข้ามาไม่ได้แล้ว ไม่รู้จะสร้างอะไร
โอ้ อีกเป็นปีละ
อืม
ตอนนี้แค่ผมอย่างเดียวเข็มเพิ่งมาลงแล้วก็
ครับ
ตอกเข็มก็ยังมา
เห็นไหมครับวิวสวยนกในธรรมชาติก็เยอะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะถ่าย slow motion ให้สมาชิกได้ชมอีกช็อตหนึ่ง